คราวนี้นะครับเรามาดูอีกหนึ่งกรณีนะครับ ในเวลาที่เราทำตัว virtual machine นะครับ แล้วเรารันด้วยตัว virtual machine เองนะครับ virtual box เอง เวลาที่เราย้ายเจ้าตัว วี ดี ไอ ไฟล์ ดี วี ไอ ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เอาไปเล่นกับเครื่องอื่นนะครับ ปัญหาหนึ่งที่เราจะพบเจอกันมากเลยคือว่าเรื่องของเอ่อการเชื่อมต่อนะครับ หรือว่า in network นั่นเองครับ เพราะว่าเวลาที่เราย้ายตัวไฟล์ วี ดี ไอ ไปเนี่ยนะครับ ปัญหาคือเจ้าตัวไฟล์นี้มันจะจำค่า mac address หรือว่าตัว virtual address ที่มันสร้างขึ้นมานะครับ เมื่อเราไปรันอย่างเครื่องอื่นนะครับ ปัญหาตามมาคือมันจะไม่ได้ ไอ พี ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการซ้ำซ้อนของ mac address บางทีก๊อปกันไปหลายๆคน เอาไปใช้ปัญหาเกิดนะครับ นี่เราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการคือเราจะมาแก้ไขมันนะครับ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ อันดับแรกอ่านะครับ เราจะเข้าไปแก้ไขนะครับ ไฟล์ตัวนี้เก็บไปที่ไหนนะครับ มันจะเก็บอยู่ที่ etc นะครับ slash udev นะครับ slash rule นะครับ ดูนะฮะ เราจะเข้าไปก็คือ cd slash etc slash udev นะครับ enter มาก่อนนะครับ ls ดูว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นว่ามีนะครับ rule นะครับ .d อยู่นะครับ เราจะเข้าไปแก้ไฟล์นี้กันนะครับ cd เข้าไปก่อนนะครับ .d นะครับ ls ดูทีมีไฟล์อะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าในในในตัวเจ้า rule d เนี่ยมันจะมีไฟล์เดียวกันอีก สาม ไฟล์ก็คือ เจ็ดสิบ persistent นะครับขีดอ่าขีด cd นะครับ .rule กับ เจ็ดสิบ persistent นะครับขีด net rule นะครับ ไฟล์ที่จะไปแก้ก็คือ เจ็ดสิบ persistent นะขีด net rule นะครับ เราก็ sudo nano นะครับเจ็ดผมแท็บเอานะฮะพิมพ์ได้เจ็ดแล้วแท็บเอานะครับ เราไม่ต้องพิมพ์หมดนะครับอ่าวิธีการนะครับ อันนี้เครื่องผมติดตั้งครั้งแรกนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี พี ซี ไอ นะครับ network ขึ้นมาหนึ่งตัว แต่ในกรณีเราย้าย network ไปเรื่อยๆนะครับ จะเกิดค่า device ขึ้นมาหลายๆตัวเหมือนกัน เวลาที่เครื่องมันหาก็จะเริ่มเริ่มงงว่าจะใช้ตัวไหนกันแน่นะครับ วิธีการหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไม่ให้สับสนนะครับ เราถ้าเราต้องการที่อยากจะเก็บมันไว้นะครับ เราก็จะใส่ใส่ sharp นะครับ เป็นการคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าลบออก แล้วให้มันสร้างใหม่ดีกว่า ทุกครั้งที่มัน reboot ขึ้นมา มันก็จะ get ค่าใหม่มาให้เรานะครับ เมื่ออสมมุติว่าผมลบออกนะครับ ไม่ไม่สมมุติลบเลยนะครับ eth ศูนย์ name ตัวนี้นะครับ ลบออกไปเลยนะครับ เราจะลบออก นะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ ลบไปเลย ลบเสร็จนะครับทำการเซฟครับ Control O นะครับ เซฟ Control Z นะออกมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเอ่ออันดับต่อมาถ้าเราลบไปแล้วนะครับ เราต้องทำการรีบูตเครื่องใหม่นะครับ restart เครื่องเพื่อให้มันทำการเรียกค่า get ค่าขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง reboot ได้เลยนะครับ กรณีที่ไม่เป็น root จะต้อง sudo นะครับ ล็อกอินเข้าอีกทีหนึ่งครับนะครับ เราลองดูครับ cd slash etc slash udev นะครับ rule d นะครับผม cat ดูนะครับนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า พี ซี ไอ นะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือจะมีค่า พี ซี ไอ ขึ้นมาอีกนะครับ ดูนะครับที่บรรทัดที่ สามสี่ บรรทัดสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ เกิด subnet เกิดค่าขึ้นมาใหม่นะครับของ อี ที เอช ศูนย์ อ่าคราวนี้เราก็จะใช้งานได้นะครับ สามารถที่จะเรียกดูได้ว่า ไอ พี address นั้นได้ ไอ พี address มาหรือยังนะครับ ในกรณีที่คุณทำการย้ายนะครับ หรือว่าก๊อปไฟล์ วี ดี ไอ ไปแล้วเล่นเครื่องอื่น แล้วเจอปัญหาว่า Network ไม่สามารถเรียกค่าขึ้นมาได้นะครับ เราทำการแก้นะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้ โอเคครับ